อยากรู้ไหมคะว่า Pop Culture เนี่ยเกี่ยวอะไรกับสงครามรัสเซียยูเครน Cryptocurrency มีบทบาทสำคัญยังไงกับสงครามครั้งนี้ และทำไมยูเครนถึงเลือกใช้ เอ็น เอฟ ที ในการบอกเล่าสถานการณ์นี้ต่อโลก ถ้าอยากรู้คำตอบนะคะ The Standard Pop จะมา crack ให้คุณฟังค่ะ สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ยก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ มุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยก็คือสงครามครั้งนี้นะคะ เป็นเหมือนการต่อสู้ระหว่างคน สอง ยุคสอง generation ค่ะ ก็คือแบ่งเป็น สอง ฝ่ายนั่นเอง ฝ่ายหนึ่งก็คือประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยคือสงครามครั้งนี้นะคะ มีการเกี่ยวข้องของการเงินยุคใหม่เข้ามาเกี่ยวกับบล็อกเชนมีการใช้ Crypto เคอเรนซีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ Pop Culture ก็มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในสงครามครั้งนี้ค่ะ ในช่วงภาวะสงครามแบบนี้นะคะ ก็เกิดความสูญเสียแก่ชีวิต แล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนจำนวนมากแบบประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นระหว่างสงครามยูเครนรัสเซียครั้งนี้นะคะ ก็คือบทบาทของการเงินยุคใหม่หรือว่า Crypto เคอเรนซีที่ The Washington Post นะคะ สื่อหลักของอเมริกันเนี่ยเขาก็บอกว่าสงครามครั้งนี้นะคะ เป็นสงคราม Crypto ครั้งแรกกันเลยทีเดียวค่ะ วัยรุ่น Crypto อย่างเราๆนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบโอ้สั่นสะเทือนกันไปหมดเลย อาจจะต้องพักมือแล้วก็งดเล่นไปสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าทางสงครามเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อพวกเราอย่างหนักเลยนะคะ หลังจากการโจมตีของรัสเซียครั้งแรกนะคะ ยูเครนได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ เสียหายไปหลายเมืองแล้วยูเครนเองเนี่ยก็ต้องใช้เงินทุนจำนวนมากในการสู้รบนะคะ และเซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยก็ได้ตัดสินใจพึ่งพาชุมชน Crypto นะคะ ก็คือเขาเนี่ยประกาศขอรับบริจาคในสกุลเงินบิตคอยน์แล้วก็อีเธเรียมนั่นเองค่ะ ชาว Crypto เองนะคะ ก็ช่วยกันพาสนับสนุนพากัน support ค่ะ โดยการระดมทุนได้เกือบ สิบแปด ล้านดอลลาร์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วในตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือระดมทุนกันได้มากกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เลยค่ะ ตัดภาพมาที่ทางรัสเซียนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกนานาประเทศคว่ำบาตรทางการเงินค่ะ ด้วยการถูกตัดออกจากเครือข่าย SWIFT ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า SWIFT คืออะไร ไม่รู้กันใช่ไหม SWIFT นี่ก็คือสมาคมการโทรคมนาคมทางการเงินระหว่างธนาคารทั่วโลกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงธนาคารทั่วโลกเข้ากันนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็คือทำให้การโอนเงินหรือว่าการซื้อขายระหว่างประเทศเนี่ยต้องหยุดชะงักกันเลยค่ะ ก็คือเข้าใจง่ายๆตามข่าวที่เราได้ยินมาเนอะก็คือคนที่ถือบัตรเครดิตรัสเซียเนี่ยไม่สามารถรูดแล้วก็ใช้บัตรเครดิตได้ในบางประเทศแล้วค่ะตอนนี้นี่นะคะก็ทำให้ค่าเงินของรัสเซียเนี่ยตกต่ำลงอย่างมากค่ะ โดยที่ธนาคารกลางของรัสเซียนะคะ ก็ได้ตอบโต้ภาวะเงินเฟ้อด้วยการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเข้าไปค่ะ แถมยังบังคับให้ภาคเอกชนเนี่ยแปลง แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากสกุลเงินต่างประเทศ เป็นสกุลเงินของรัสเซียอีกด้วยค่ะ ความตกต่ำของค่าเงินเนี่ยก็ทำให้ประชาชนของทั้งสองประเทศหันมาถือเหรียญ Crypto เป็นจำนวนมากค่ะ จนในปัจจุบันเนี่ยค่าเงินบิตคอยน์พุ่งสูงถึง หกหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่งบิตคอยน์ในกระดานเทรดรัสเซียเลยนะคะนอกจากนี้นะคะ ชาว Crypto เองเนี่ยก็ยังมีการลงทุนการสนับสนุนศิลปินชาวยูเครนทั้งหลายนะคะ โดยการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ค่ะ ยังมีการสร้าง list มีการรวม list ผ่านทางช่องทางต่างๆด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการระดมทุนแล้วก็เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนกันในยามคับขันบนโลกที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริงเลยค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า Crypto แล้วก็โลกการเงินใหม่เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆในเรื่องราวนี้ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้นะคะ ก็คือยูเครนเองเนี่ยเลือกที่จะใช้ช่องทางสื่อสารกับโลกภายนอกแบบที่ชาว Crypto เขานิยมกันค่ะ ก็คือสื่อสารกันผ่านทาง Twitter แล้วก็ Telegram นั่นเองนะคะ แล้วอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เขาใช้ในการระดมทุนเนี่ยก็คือการแจกเหรียญ AirDrop สำหรับผู้ที่บริจาคเงินให้ถึงยอดตามกำหนดนะคะ แต่ว่าภายหลังนะคะเขาก็ยกเลิกไปแล้วก็เปลี่ยนมาให้ Collection เอ็น เอฟ ที แทนค่ะ ทางด้านอเล็กซ์ บอนยาคอฟ หรือว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงดิจิทัลของยูเครนเองเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะออก Collection เอ็น เอฟ ที มาใหม่เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์สงครามรัสเซียยูเครนในครั้งนี้ด้วยค่ะ เอ็น เอฟ ที Collection นี้เนี่ยก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความโหดร้ายต่างๆที่เขาได้เจอในสงครามครั้งนี้นะคะ เพราะ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็เป็นเครื่องมือยุคใหม่นะคะ แล้วก็จะคงอยู่ตลอดไปในระบบบล็อกเชนนั่นเองค่ะนอกจากพลังของโลกการเงินยุคใหม่นะคะ รัสเซียเองเนี่ยก็ถูกกดดันจากแบรนด์ต่างๆมากมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์แฟชั่นอย่าง Zara Hermes เอช แอนด์ เอ็ม ไปจนถึง IKEA นะคะ พวกเขาเนี่ยก็รวมตัวกันยุติการขายแล้วก็ปิดสาขาทั้งหมดในรัสเซียเพื่อที่จะประท้วงรัฐบาลรัสเซียนั่นเองค่ะ ส่วน Disney Warner Brothers แล้วก็ Sony นะคะ ก็รวมใจกันไม่เอาหนังเข้าไปฉายในรัสเซียเลยค่ะ ฝั่งบริษัทอุปกรณ์ ไอ ที อย่าง Dell Samsung แล้วก็รวมไปถึง Microsoft นะคะ เขาก็มีมาตรการคล้ายๆกัน โดยที่เขาเนี่ยจะหยุดส่งสินค้าพวกนี้ไปทางรัสเซียค่ะ เพราะเขาให้เหตุผลว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยสามารถเข้าไปร่วมในสงครามไซเบอร์ได้นั่นเองค่ะและที่แสบที่สุดที่น่าจะเห็นได้นะคะ น่าจะเป็นบริษัท Meta ของคุณมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนาะที่อนุญาตให้ผู้ใช้งาน Facebook และ Instagram ในแถบยูเครนแล้วก็ประเทศแถบยุโรปตะวันออกเนี่ยสามารถโพสต์รูปโพสต์คำพูดเสียดสีประธานาธิบดีปูตินและทหารรัสเซียได้ อันนี้เนี่ยก็เป็นการตอบโต้ที่ทางรัสเซียเองเนี่ยหาว่า Facebook นะคะเป็นแหล่งของ Fake News ค่ะนอกจากนี้นะคะ การปิดตัวลงของ แมคโดนัลด์ กว่า แปดร้อยห้าสิบ สาขาในรัสเซียเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แค่การหายไปของเบอร์เกอร์ค่ะ แต่ว่าเป็นการหายไปของวัฒนธรรมตะวันตกในประเทศรัสเซียอีกด้วยนะคะ และแน่นอนว่าในภาวะสงครามแบบนี้นะคะ แล้วก็การปิดตัวลงของ แมคโดนัลด์ เองด้วยเนี่ยทำให้ราคา resale ของเบอร์เกอร์ แมคโดนัลด์ เองนะคะ ขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่น บาทไทยกันแล้วค่ะตอนนี้ แต่ว่าประเด็นนี้นะคะ ก็ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ แมคโดนัลด์ ปิดตัวลงในรัสเซียนะคะ ทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ปล่อยให้ภาคเอกชนยึดอดีตสาขาแมคโดนัลด์ไปเลยนะคะ โดยที่พวกเขาเนี่ยจดทะเบียนการค้าโดยการเปลี่ยนโลโก้แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็น Uncle Vanya นะคะ ซึ่งเป็นบทละครก่อนที่เขาจะปฏิวัติเป็นคอมมิวนิสต์นั่นเองค่ะ อืมทางรัสเซียเองเนี่ยก็แสบไม่เบาเหมือนกันนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการต่อสู้ของรัสเซียแล้วก็ยูเครนในตอนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนการต่อสู้ของคนสองยุคสองสมัยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ทางฟากรัสเซียเองเนี่ยเขาก็จะใช้ hard power ใช้กำลังทหาร มีทั้งอาวุธปาระเบิดยิงจรวดเยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะโชว์แบบความน่าเกรงขามแล้วก็ความแข็งกร้าวของเขานะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะยูเครนเองเนี่ยก็เลือกที่จะกดดันแล้วก็หาวิธีใหม่ๆ ในการระดมทุน รวมไปถึงการลงโทษทางสังคมจากแบรนด์ต่างๆ ด้วยนะคะ นี่ก็ทำให้เห็นภาพที่มันชัดขึ้นในการต่อสู้ตอบโต้กับแบบคนยุคใหม่บนโลกที่ไม่ได้มีแค่ physical power เท่านั้นค่ะ สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ สามารถติดตามข่าวสารสงครามรัสเซียยูเครนได้ทาง The Standard นะคะสำหรับใครที่ผ่านมาช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเลยค่ะ